อุ้ยได้5,429ครับผม จาก 4,000 นะครับ เราขึ้นมาตั้ง 1,400 นะฮะ
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนไร้คู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe 3 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแก้ปัญหาให้ทุกคนนะครับ ที่มีตังติดลบในเกมว่าแก้ยังไงนะครับ ผมจะมาบอกสาเหตุเลยนะครับ ว่าทำไมตังของพวกคุณติดลบนะครับ เอาอย่างแรกเลย เข้าใจว่าเพิ่งขับครั้งแรกๆ ใช่ไหมแล้วเราอ่ะเหมือนผมอะครั้งแรกๆก็ชอบขับตกทางบ่อยเหมือนกันนะ ผมก็เคยเงินติดลบมาก่อนนะจากใจจริงๆเลยก็คือผมขับตกทางบ่อยมากนะครับ แล้วผมก็ไปใช้ ไอ้นี่ไอ้ทางขวาไอ้นี่ไอ้รถยกอะ tow service นะครับ ใช้บ่อยมาก ใช้จนลืมเลยว่าสักวันตังเราก็จะหมดนะครับ ซึ่งแนะนำนะครับ ถ้ารถใครพังนะครับ พยายามอย่าใช้ 750ยูโรนะครับ แพงนะครับ ยิ่งตกบ่อยยิ่งแพงนะ แนะนำให้ดูโฆษณาทางขวากับ free tow นะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ นี่เป็นไง คุ้มนะครับ วิธีการนี้ทำเราไม่เสียตังค์นะครับ บางทีขับไปกลางทาง น้ำมันหมด มันก็จะบังคับให้เติมครับ ถึงแม้เราจะไม่มีตังค์นะครับ มันก็บังคับให้เติมครับ แนะนำนะครับ ก็ให้เราไปที่ปั๊มก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ เติมน้ำมัน แล้วก็กดเติมไปก่อนนะฮะ มันจะมีให้เติมแบบจ่ายตังค์กับเติมแบบดูโฆษณานะครับ แนะนำให้ทุกคนดูโฆษณานะครับ เพราะว่ามันก็ 1,000 แล้วเห็นไหม1,000 ยูโรแล้วเนี่ยนะครับ แพงกว่ารถยกอีกเนาะ มันเกี่ยวอะไรกัน <laughs> นะครับ กด free fuel นะครับ ดีดู โฆษณา ครับ
What can they come up with here?
What can man what we here
Oh, you've got to be kidding me.
โอ้เจ้าเฮ้
This isn't.
เมื่อเราดูโฆษณาจบแล้วนะครับ ปิดไปเลย และเรานะครับก็เติมน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแล้วครับผมเย่เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการหาเงินเพื่อแก้เงินติดลบกันเลยครับ 1. วิ่งงานเพื่อแก้เงินติดลบ เคล็ดลับในการหาเงินเพื่อแก้เงินติดลบไม่ง่ายนะครับ ของพี่เขื่อนก็คือ การวิ่งงานใกล้ๆและได้เงินเยอะๆนะครับ ข้อดีของการวิ่งงานใกล้ๆนะครับ ก็คือเราจะสามารถทำรอบได้ดีกว่าการวิ่งงานไกลๆนะครับนะรอบใกล้ดีกว่ารอบไกลแน่นอนนะครับ และยิ่งรอบใกล้ได้เงินเยอะอีกเนี่ย มันจะทำให้หนี้ของเรานะครับ หายไปอย่างรวดเร็วนะครับ คือปลดหนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่เขื่อนจะบอกเคล็ดลับนะครับ ก็ไป get the job ก่อนนะฮะ แล้วก็ทางขวาจะมี default อยู่ครับ ให้เลือกเป็นกิโลเมตร แล้วก็หัวลูกศรขึ้นครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ จะมีพ่วงอยู่นะฮะ เป็น Temporal Arrow เนาะนะครับ เดี๋ยวดูก่อนพวกไหนแพงสุดนี่2,000นะฮะ เรายังไม่เอานะ ถูกเกินนะครับ เดี๋ยว search new job ครับ สามารถกด refresh ได้นะครับสำหรับคนเติมเนาะ <laughs> ผมชอบเติมนะฮะนี่ อันนี้ 2,100 2,000 ยังน้อยอยู่ โอเคเดี๋ยว refresh ก่อนเดี๋ยวรีสักทีแล้วก็กดไปเรื่อยครับจนกว่าจะเจอพ่วงที่พอใจเนาะ เฮ้ยอันนี้ 4,000 เลยว่ะทุกคน กันเอาพ่วงนี้แล้วกันครับ 4,000 นะฮะกดไปเลยปึ๊บ นะครับกี่กิโลเมตรเอง130กิโลเองครับเทมโบล่าเอโร่นี่โคตรใกล้นะทุกคน แถมมีทางลัดอีกบอกเลยใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ก็พยายามอย่าขับไปตกทางนะ ไป ไปครับไปกันเลย พวกนี้นะครับราคา 4,000 นะครับนะ เวลาขับรถนะครับก็อย่าลืมไปดูโฆษณาตอนจบไว้นะครับเพื่อรับเงินเพิ่มเนาะอีก 20% นะครับ แล้วก็พยายามอย่ามี damage นะฮะ แต่มันก็สามารถ remove ได้เลยนะ อย่าลืม diff lock นะฮะ ไป เดี๋ยวขึ้นเลนถูกป่ะ เอ้ย ไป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  เดี๋ยวตรงไปเลยนะฮะ พวกนี้ก็ใหญ่อยู่เหมือนนะ อย่าว่าไป ไปเลย เดี๋ยวลงล้อช่วยดีกว่า อันนี้เป็นทางลงเขานะครับระวังด้วยนะมันจะเร็วมาก และจะโคตรเร็วถ้าเรายิ่งลงล้อนะฮะ ไป ก็พยายามขับอย่าให้ชนนะฮะ ไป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  ตรงยาวๆตรงยาวๆกูชีเบน งูมันเลื่อยเข้ามาอยู่ที่เอว แย่ ชิเล่ ไป มองแย่มาก ไปครับผมไปครับไปครับ ไปเลยไปเลย เมื่อเรามาถึงปลายทางแล้วนะครับ ให้เราเข้าจอดเลยนะฮะ เข้าจอดเลย yes นะครับ แล้วก็เราจะโดนค่าปรับอยู่นิดนึงนะครับ ให้เรากด remove penalty บวก 20% โบนัสนะครับ เพื่อ ลบค่าปรับแล้วก็ทำให้ตังเรามากขึ้น 20% นะครับ จาก 4,000 เราจะได้เท่าไหร่มาดูกันเลย เอ้ยโดริโก้ ลุ้นกันลุ้นกัน อุ้ยได้ 5,429 ครับผม จาก 4,000 นะครับ เราขึ้นมาตั้ง 1,400 นะฮะ ได้ตั้ง 5,000 นะครับ รับรองปิดหนี้ได้แน่นอนนะฮะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราไปวิธีการต่อไปกันเลย 2. เติมเกมเพื่อแก้เงินติดลบ วิธีการต่อไปนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากขับรถเพื่อให้ ตังหายติดลบนะครับ ก็คือ อยาก ผมก็มีวิธีการดีๆมาแนะนำนะครับ ถ้าไม่อยากขับรถก็คือ เติมเงินเลยครับ เติมเกมนะครับ มันจะไม่หักกับ เงินในเกมที่ติดลบนะครับ ทันทีเนาะนะครับ ให้เรากดรูปร้านค้าครับมุมขวาเนาะ นี่ครับ มันก็จะมีหลายอย่างให้เติมนะครับ ทางซ้ายสุดก็เป็นเติมลบโฆษณานะครับ หรือไม่ก็เติม Unlock Trailer นะครับ ผมแนะนำว่าให้เติม Unlock Trailer ดีกว่านะครับ เติม Unlock Trailer นะครับ เพราะว่าถ้าเติมอันใดอันหนึ่งเนี่ย มันจะให้ทั้งสองอันนะครับ ไม่รู้อะไร ผมเติมอันเดียวเอง125เนาะ แล้วมันก็ได้ลบโฆษณาด้วย มันแถมให้ด้วยนะฮะ ดีมากเลย หรือไม่สำหรับใครนะครับ ที่อยากจะซื้อรถอะไรอย่างนี้นะ ผมว่าแนะนำไอ้175คุ้มแล้วนะ300,000อ่ะ ได้ตั้ง300,000นะ175ทุกคนดูอ่ะ175 บาทเอง ผมเติมเซตนี้นะเมื่อก่อน นะฮะ ก็ได้รถเกือบทั้งเกมนะฮะ <laughs> ได้ทั้งแต่งทั้งรถคุ้มอ่ะบอกเลยนะฮะ จนหลังๆมาผมไม่เติมนะครับ เพราะว่ามัน เราไปไลฟ์ไงเราได้ตังค์เยอะกว่านะฮะ ตอนไลฟ์ได้ตังค์อย่างเยอะเลยนะ ตอนขับในไลฟ์เนี่ยนะครับ ก็แนะนำวิธีสุดท้ายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบวิธีการแก้ไขเงินติดลบในเกม Trucker of Europe 3 นะครับ ก็ไลค์ Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ครับติเคิลก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเราแรงไปลง